เมื่อ 2 ปีที่แล้ว MoYu ได้ออกมากับ 5x5 Aochuang GTSM ซึ่งเป็น 5x5 ที่ดีมากๆ และถูกพัฒนามาอย่างไกลในปีนั้น และในที่สุดครับ MoYu ได้ทำการพัฒนาอีกครั้งในปีนี้ มากับ MoYu Aochuang WRM เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่ามันจะดีกว่าเดิมสักแค่ไหน Aochuang WRM เนี่ยนะครับผมมาที่ราคา 1,290 บาทจากร้าน CuteCube ครับผม และมาพร้อมกับเฉดสีที่ถือว่าสมดุลกันมากสำหรับทุกๆสีทำให้สีสามารถมองเห็นกันชัดเจนนะครับผมแม้กระทั่งตอนที่คุณหมุนเร็วก็ตาม ตอนแกะกล่อง 5x5 ลูกนี้ออกมานะครับผมรู้สึกว่ามันมีความหลวมที่ผมไม่ได้ชอบนะครับและมีความเร็วที่เร็วเกินไป สิ่งที่ผมนำไปทำก็คือผมไปไขเข้าครึ่งรอบของทุกๆด้านครับและใส่น้ำยา hair coat ลงไป ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มาตอนนี้คือ perfect มาก ๆ ครับ ความนุ่ม ความลื่น ความ stable ที่พอดีกันทั้งหมดทำให้ 5x5 ลูกนี้ flow ได้ดีครับ และข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักที่เบาลงจากรุ่น GTS ครับทำให้ผมสามารถหมุนลูกนี้ได้ง่ายครับผม โดยในคำว่าง่ายที่นี้ไม่ใช่เพียงน้ำหนักทางกายภาพนะครับ การหมุนแรงที่คุณต้องใช้หมุนน้อยลงด้วยเช่นกันครับ มันเลยทำให้เราหมุนได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ cutting ของ 5x5 ลูกนี้นะครับทำออกมาได้อยู่ในระดับที่ดีครับ เรามาดู cutting ธรรมดาครับ เห็นไหมครับ เกือบ 45 องศาแล้วลอง 45 ครับ 45 ก็สามารถทำได้ครับ ทีนี้ reverse ครับ reverse เราจะดูที่การเรียงตัวเป็นเส้นอย่างนี้นะครับทำได้ครับผม แสดงว่าเป็น 5x5 ที่ cutting ทำออกมาได้โอเคมากๆครับทำให้การหมุนเร็วของคุณติดขัดน้อยลงนั่นเองครับผม ครับ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงชิ้นส่วนว่าเจ้า Aochuang WRM ต่างกับ Aochuang GTSM ยังไงบ้างนะครับผม เริ่มจากชิ้น corner นะครับผม ทางขวาจะเป็น WRM นะครับสำหรับชิ้น corner นะครับ ผมสังเกตว่าสิ่งที่ต่างกันเพียงนิดเดียวก็คือฐาน corner ตรงนี้ครับ ฐาน corner เห็นไหมครับ อันนี้จะมีความมนมากขึ้นของ WRM จะมนมากขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับนี้และมีขนาดที่เล็กลงเล็กน้อยนะครับผม แล้วต่อมาครับ ต่อมาจะเป็นชิ้น center นะครับผม center อันนี้เป็นมุมของ center นะครับ ก็ชิ้น center ชิ้นนี้จะเป็นมีความต่างตรงที่อันนี้มีรูถูกเจาะมานะครับผมที่เหลือดีไซน์เหมือนกันนะครับผมสิ่งที่มีรูเจาะผมคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อให้น้ำยามีความกระจายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนถัดมาครับก็คือชิ้น Edge ครับชิ้น Edge จะเป็นชิ้น Edge ที่จะเรียกว่าหน้าตาแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่ได้เห็นความต่างอะไรนะครับ ประเด็นอย่างหนึ่งที่ต้องพูดเมื่อรีวิวลูก Big Cube นะครับ คือเรื่อง Pop และ Lock Up นะครับผมสำหรับลูกนี้ยังสามารถเกิดป๊อปได้เมื่อถูก set up ให้มันหลวมนะครับผม แต่ผมได้แก้โดยการไขให้มันแน่นขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นรูบิกที่ผมจับอยู่นี้ไม่มีการป๊อปนะครับ แล้วถามว่า Lock Up ยังสามารถเกิดขึ้นได้ไหม เกิดขึ้นได้เป็นครั้งคราวนานๆทีครับผม ก็ผมสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดผมบิดฝืนสิ่งที่มันทำไม่ได้เช่นฝืน cutting ของมันนะครับผมยกตัวอย่างคือการฝืน cutting นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาขอสรุป Aochuang WRM กันสั้นๆนะครับผมว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับผมก็ผมจะขอพูดอย่างนี้นะครับผมเนื่องจากที่เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าชิ้นส่วนมันดูไม่ต่างกันมากนะครับผมอันนั้นไม่ใช่ปัจจัยหลักที่จะตัดสินว่ารูบิกนั้นดีหรือไม่ดีนะครับแต่ปัจจัยหลักอยู่ที่ feeling ที่มอบให้แก่ผู้เล่นครับซึ่งในที่นี้ Aochuang WRM มอบ feeling ที่ดีมากๆแก่คนเล่นครับทำให้ผมได้นำมันมาเป็น main นั่นเองครับรวมกับปัจจัยหลายๆอย่างที่เขาได้ปรับปรุงขึ้นมายกตัวอย่างเช่นการ lock up ที่น้อยลงมากๆนะครับผม แล้วก็การตอบสนองต่อน้ำยาที่ดีก็คือผมใส่ hair coat ไปมันก็มีความรู้สึกที่นุ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ครับมันจึงเป็น main ผมอย่างดีครับและเวลาผมก็นิ่งขึ้นมากๆนะครับตอนนี้โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
So why is it so hard to let you go?
Yes.